มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมแดนไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตาม แล้วจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
เมื่อไหร่จะได้เจอกันเนี่ยอีกนานเลย อีกนานเลย คือ meeting โยเป็นสิ่งที่เราได้เจอกัน แล้วเราก็จะเว้นไม่ได้เจอกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ตารางเดินสายบั้ม5ออกยังคะยังไม่ออกค่ะ แต่ตารางถ่ายออกแล้วนะคะ เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้ดู เดี๋ยวก็ได้ดูแล้วไม่นานเกินรอหรอก ซิงหน้าก็หวานและหลังจากเทก็จริงอ่ะหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่หนูไม่ได้หวานมานาน เพราะซิงก่อนหน้าเราคือดาริโนไม่ก่อนดาริโนคือซิงอะไรคิโบคิโบเออคิโบก็น่ารัก ดาริโนแล้วก็คิสมีก็แบบก็ไม่ได้น่ารักใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะดาริโนกับคิสมีก็สิ่งเดียวกัน แต่นั่นแหละ แล้วก็เคียว <laughs> borderless อ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เคียวไคโนจิดะไม่ใช่ มันมีใครสักคนอ่านแล้วมันฟังดูดีมาก น่าจะสาวน้อยอ่ะ น้องแบบเคียวคุนจิดะอะไรสักอย่าง แล้วมันดูแบบมันดูไพเราะ หนูไม่สามารถ อุ้ยพี่ฟอร์มาไลฟ์ฟอร์มาไลฟ์10 นาทีเองนะ พี่ฟอร์ไลฟ์10 นาทีทุกคน อีก10 นาทีก็จะเที่ยงคืนแล้ว ช่วงเนี้ยต้องแบบหนูจะแบบไม่ค่อยอยากพลาดไลฟ์พี่ฟอร์เท่าไหร่ คือก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้ดูทุกไลฟ์ใช่ไหมคะ ช่วงที่เราเข้ามาทำงานเงี้ย แต่แบบช่วงหลัง <laughs> ช่วงหลังไม่อยากพลาด พี่ฟอร์ทำอะไร พี่ฟอร์ตัดผมใหม่ เอ้ยไม่ได้มันเห็นชื่อทุกคนนี่นะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาดู เราไปดูย้อนหลังได้ แต่แค่แบบช่วงนี้ชอบดู <laughs> อย่าดึงเศร้านะ ใครดึงเศร้า มีคนอะแบบ คือตอนนั้นก็มีแบบหนูก็น่าจะเห็นว่าบางคนก็รู้กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเขาเหมือนแบบมาคุยกับหนูตอนโรดโชว์แล้วก็แบบหนูเกือบร้องไห้ตอนโรดโชว์แต่ตอนนั้นก็ต้องฮึบไว้ <laughs> แบบช่วงหลังๆ แบบไม่ใช่ช่วงหลัง ช่วงนี้มาแบบเห็นอะไรแบบเกี่ยวกับพี่ฟอร์แล้วก็จะดู MV ซากุระก็จะร้องไห้ตอนฉากพี่ฟอร์เออ ตอนที่รู้พี่ฟอร์แกนแล้วเรารู้สึกยังไง คือหนูอะเดามาก่อนสักพักแล้ว เพราะอะไรเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละทำให้หนูเดา แล้วก็มีที่รู้สึก confirm แน่ๆ คือตอนตารางงาน Request Hour ออกค่ะ คือมันจะเขียนว่าใครขึ้นเพลงไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นั่นแหละเอาเป็นว่ามันก็จะเห็นแล้วมันก็จะมีของเขาเรียกอะไรอะเพลงชื่ออะไรซากุระใช่ไหมแล้วหนูก็ไล่ไปดูแล้วก็แบบโอ้คือตอนนั้นยังไม่ประกาศเซมใช่ไหมคะว่ามีใครบ้าง ก็เลยไล่ไปดูแล้วก็โอ้ไม่มีฟอร์ตอนคือหนูมันเริ่มจากการที่สงสัยมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็เลยเห็นอันนั้นก็เลยแบบแน่ๆเลย และที่ตกใจกว่านั้นคือไอเพลงโบกุวะอิไนใช่ไหมคะแบบหนูจำสมาชิกได้ว่ามีใครบ้างในเพลง แต่พอใน setlist อะว่าจะมีใครจะเต้นเพลงไหนบ้างอะแบบพี่ฟอร์ดันเต้นเพลงโบคุวะอิไนหนูก็เลยแบบ ใช่แน่ๆอะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบเริ่มทำใจมาเรื่อยๆ ว่าแต่ก็ sad อยู่นะ แบบว่าอย่าพูดถึง อย่าพูดถึงเลย คือไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอพี่ฟอร์อีกไหมแต่พี่ฟอร์สัญญากับหนูแล้วว่าพี่ฟอร์จะมาหาที่กรุงเทพมาหาที่แปลว่าพี่ฟอร์มาอยู่เฉยๆมาอยู่กรุงเทพ <laughs> ไม่ได้มา หวังว่าจะได้เจอก่อนพี่ฟอร์แกสคือหนูอยากไป stage แกสน่าจะมี stage แกสที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ ก็เลยอยากไปมาก แต่ไม่มั่นใจว่าว่างไหม เพราะว่าเดือนคือสิ้นปีคืองานจุกๆอะแบบงานเยอะมาก ตอน Request Hour โยตั้งใจดูพี่ฟอร์มาก ใช่ แล้วคือ นี่หนูอวดคลิปดีกว่า ตอนซ้อมก็ตั้งใจดู ตอนในห้องซ้อมแบบถามได้เลยแบบหนูร้องไห้ นั่งร้องไห้อยู่ แล้วทุกคนก็แบบโหโยเกิร์ตดีใจที่ได้เต้นคิโนโยริหรอ <laughs> คือดีใจดีใจแต่คือตอนนั้นไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าดีใจที่ได้เต้นคิโนโยริคือร้องไห้เพราะว่าดูพี่ฟอร์เต้นเพลงเชียงใหม่ 106 นี่หนูถ่ายไว้เต็มเลย แต่ให้ดูแบบแบบอะไรกัน เพราะว่าส่วนใหญ่member วันนั้นไม่ได้แต่งหน้ากัน อวด นี่ถ่ายไว้เป็น VIP ด้วยนะ ลองซ้อมเป็น VIP แถวหน้า ไปนั่งแถวหน้ามาเกาะขอบเวทีเยก็เหมือนกันไหมแบบ sense แรงมากชอบรู้เรื่องหน้า เป็นค่ะ หนูเดาถูกด้วยนะว่าเพลงซิงนี้จะเป็นสุกินันดา หนูเดาซิงที่แล้วถูกด้วยว่าจะเป็น เอ้ยไม่ใช่ซิงที่แล้วทีมซิงที่แล้วแล้วคีโบเตกิ และหนู เอ้ย อันนี้เรื่องเคยพูดแล้วแต่มันไม่ดีหรอก คือหนูเดามั่วๆว่าแบบเออใครจะขึ้นมาติดใครจะหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เดาถูกอยู่หลายครั้งอยู่ แต่ก็แปลกใจรอบตัวเอง คือหนูเดาตัวเองว่าจะไม่ติดซิง คือไม่เชิงเดาหรอกแต่แค่แบบมันหวั่นๆอยู่ดีก็หวั่นๆใจ ตอนก่อนคีโบ คือนึกว่าตัวเองจะติดสัญญาณะแล้วก็หลุดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เพราะว่าแบบตอนนั้นก็คือเป็นใหม่ๆแบบหน้าใหม่มากกับการติดเซมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่คิดว่าจะติด ถ้าใครย้อนไปดู react น่าจะเห็นว่าหนูร้องไห้ ตอนคีโบเตกิ เอ๊ะ ใช่คีโบเตกิ two shot เดาซิงหน้าต่อเลยคือเดาไว้แหละ <laughs> เป็นพวกชอบเดา มันสนุกดีนะเวลาเดาถูก แต่ถ้าเดาผิดก็จะเงียบๆ ฝาก photo set Request Hour น้องโยเกิร์ตด้วยนะคะ ใส่ชุดโอชิเบะสีดำค่ะ นานๆได้ใส่ทีค่ะ ไม่รู้จะมีโอกาสเต้นโอชิเบะสีดำไหมแต่นั่นแหละค่ะ คือเออพูดถึงเรื่องนี้ก็ได้ คือหนูอะไม่คิดว่ามันจะมีแบบเขาเรียกอะไร คือถามเขามาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันถามมาแล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไร ผลด่วนใช่ไหมคะ หนูก็เลยแบบโอเคสบายแบบ คือหนูเป็นคนเห็นผลด่วนแล้วจะเครียดอะเพราะว่าแบบคือก่อนหน้านี้มันก็มีเคยมีเหตุการณ์ที่แบบติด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 แล้วก็ไม่ติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูก็เลยแบบไม่ค่อยจะโอเคแบบไม่ค่อยชอบการเห็นผลก่อนที่จะประกาศเท่าไหร่ ก็เลยแบบฉันไม่อยากเห็นฉันไม่อยากรับรู้ เรารู้ว่าประกาศทีเดียวมันจะแบบถ้าสมมติอันดับมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะได้แบบเออนู่นนี่นั่น แต่ถ้าแบบมันดีแล้วมันไปไม่ดีอ่ะมันจะเสียใจทุกคนเข้าใจ feel ป่ะหนูก็เลยแบบไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นอะไรเงี้ยแต่แบบมีหนูไปเห็นมาในทวิตเตอร์เหมือนมีคนเขาทำแบบอะไรสักอย่างอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนั่นแหละแล้วหนูก็เลยแบบ <laughs> มันเห็นแล้วมันเครียดอะคือขอบคุณมากที่แบบมันเป็นอันดับ3ใช่ไหมต้อง400กว่าก็เลยแบบขอบคุณมากแต่ทุกคนอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งตายใจได้ไหมเหมือนหนูรู้สึกว่าหนูคุยกับเพื่อนๆหลายคนแล้วก็มีหลายคนมากที่อยากไปก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะซุ่มกันเยอะอะไรแบบเท่าที่รู้มาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อย่าเพิ่งตายใจอย่าไปดูมันคือมันขึ้นมาเองค่ะหนูไม่ได้ search หาเลยนะอยู่ดีมันขึ้นมาหน้าเหมือนหน้าแบบน่าจะเห็นว่าหนูตาแบบ search BNK บ่อยอะไรอย่างงี้ป่ะมันก็เลยขึ้นมาหน้า feed ใน Twitter แล้วหนูก็แบบ แล้วมันก็จะกดดันอีก ถ้าแบบจุดนั้นที่มัน เออ นั่นแหละ เอาเถอะหนูจะพยายามไม่เครียดหนูจะพยายามไม่เครียดสมองจะแตก เมื่อไหร่จะวันที่3ฝากด้วยนะทุกคน คือหนูก็ไม่อยากมีประวัติซ้ำรอยหลายๆรอบกับการแบบติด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 แล้วไม่ติด <laughs> คือนั่นแหละเซ็งมากอะตอนที่เห็นแบบเห็นเขาเรียกอะไรเห็น อย่าไม่รู้ไม่กล้าเรียกไม่ใช่ไม่กล้าใช้คำว่าผลด่วน เพราะมันไม่ได้ประกาศออกมาแต่แบบนั่นแหละ เห็นเลยแล้วก็แบบ ไม่ประกาศออกมาทำไม ไม่อยากเห็นแต่เห็นไปแล้ว <laughs> คือพอไม่เห็นของตัวเองมันก็เครียดแล้วหนึ่งใช่ไหมเพราะแบบอ่ะหนูคนน่าจะเห็นกันแล้วคือ มันอยู่ที่3ใช่ไหมคะแค่เห็นของตัวเองว่าแบบฉันติดและฉันกลัวจะไม่ติดแค่นั้นก็เครียดแล้ว แล้วพอเห็นของเพื่อนๆยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่แบบใครใกล้ๆเราบ้างนี่แบบ <laughs> ฝากด้วยนะทุกคนเต็มที่เต็มที่ เพราะว่าครั้งนี้น่าจะมีโอกาสมากที่สุดในบรรดา <laughs> การไปญี่ปุ่นที่ลงมา ทุกคนอ่ะชอบคิดไม่ใช่ทุกคน พี่ๆทีมงานหรือแบบว่าเมมหรือใครก็ตามอ่ะจะชอบคิดว่าหนูโต เพราะด้วยความที่หนูตัวสูงใช่ไหมคะ เวลาหนูแบบหนูเรียกใครว่าพี่เหมือนแบบอย่างรุ่น5ก็มีพี่เป็นพี่หนูประมาณแบบที่หนูเคยนับประมาณ7คนได้มั้ง7-8คนหนูก็จำไม่ได้ แล้วแบบหนูก็เรียกทุกคนว่าพี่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 นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วแบบเขาก็จะชอบแบบ ยุ่งกับเด็กกว่าคนนี้เหรอ แบบเยอะมากหลายรอบมากหนูก็แบบค่ะ หนูดูไม่เด็กเหรอถึงตัวจะโตแต่สมองเป็นเด็ก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.